นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรสนับสนุนกีฬาท้องถิ่นไทยคัพอำเภอขาณุวรลักษบุรีครั้งที่ 1 วันที่ 18 มีนาคม 2557 ที่สนามที่ว่าการอำเภอขาณุวรลักษบุรี นายสุนทร รัตนากร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาท้องถิ่นไทยคัพอำเภอขาณุวรลักษบุรีครั้งที่ 1 โดยมีนายน้อยวงศ์วิทยานันท์นายกเทศมนตรีเมืองปางมะค่า ในนามประธานชมรมนายกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอำเภอขาณุวรลักษบุรีเป็นผู้กล่าวรายงาน การจัดการแข่งขันกีฬาในวันนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้บริหารท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น พนักงานส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน สารวัตรกำนัน แพทย์ประจำตำบล ได้รู้จักวิธีการออกกำลังกายที่ถูกต้อง มีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์แข็งแรง สร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะ และสร้างความรู้จักคุ้นเคยกัน เพื่อประโยชน์ในการติดต่อประสานงานกันในอนาคต รวมไปถึงเพื่อคัดเลือกนักกีฬาและทีมนักกีฬาพื้นบ้าน ระดับอำเภอขาณุวรลักษบุรี เข้าร่วมทำการแข่งขันกีฬาไทยคัพ มหกรรมกีฬาท้องถิ่นไทย ในนามตัวแทนอำเภอ เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันในระดับจังหวัดต่อไป การแข่งขันในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จัดสรรงบประมาณ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชรจำนวน 500,000 บาท และได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดี จากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในอำเภอขาณุวรลักษบุรี ในการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬา และการเดินขบวนพาเหรดที่สวยงามครับ